เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ กับก้อนบันนับบี้ฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดกัชชานะ ซึ่งมีตัวมาใหม่ฮะ ตัวนั้นนะก็คือนะ Sally ฮะ อืม นี่ฮะ Sally เดธแมชชีนนะฮะ อ่า นี่ครับ น่าจะโหดมากฮะ ผมเห็นเขาบอกอยู่อะ ซึ่งผมก็มีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบแปด รูบี้นะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มให้เพื่อนๆดู สามร้อย รูบี้หนึ่งครั้งนะ จะเป็นยังไงฮะ เราลองไปดู พี วี พี แป๊บนึงฮะ เราจะเจอคนที่ใช้ไหมฮะ อืม ทีมอัดป้อมนะฮะเนี่ย โอเค เนี่ย ไม่มีแฮะ ไม่เป็นไร ลองหาดูสักแป๊บหนึ่ง ก็ยังไม่มีอยู่เดิมอะ มัน ไม่ติดเหรอ คนนี้นี่นะ คนนี้ นี่ฮะ เจอแล้วฮะ ฮันน่าว ว้าว โจมตี หนึ่งแสนสี่ฮะ เลือด หนึ่งล้านสองฮะ อืม ก็โหดอยู่นะฮะ โอ้โห ใช้เก้าวิ ลบอีกสาม เหลือหกวิ อื้อหือ โหลดเร็วมากครับ สุดๆครับ ดูน้องเสือ เท่าน้องเสือฮะ โห โหดจริงๆฮะ สุดยอดฮะ น้องเสือนะฮะเนี่ย โห ต้อง ก็ใครที่ยังไม่รู้ฮะ คนนี้ฮะ โหดฮะ ตัวเขาโหดจริงๆฮะ ดูตัวพี่แกสิ โอเคฮะ มันจะเป็นยังไงบ้างฮะ เราลองมาสุ่มกันเลยฮะ ก็อวยพรให้ผมด้วยนะ ห้ามแช่งผมนะ โอ้ย เหงื่อออกฮะ เลยติดติด จัดก่อนไหมล่ะ อันนี้ผมก็สุ่มไปแล้ว มันต้องกดสัก เดือนนี้เดือนสิบเอ็ด เราต้องกดสักสิบเอ็ดครั้งฮะ จะก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไป ปึ๊บ เอาแล้วนะฮะ มาดูกันฮะว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะ ตัวแรกครับ คุณลิง โอ้โห เอาเรื่องไหมล่ะ โอเคครับขอ capture นะฮะ คุยอะจูอัปปาอัปปีอับดุลลา เย็ดแม่ เย็ด เย็ดกะหรี่แมชชีนยศ เย็ด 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 สุดยอด กูได้แล้ว โอ้โห สุดๆครับ อือหือ เซตนี้สุดๆจริงๆฮะ ตอนนี้สุ่ม เดี๋ยวครับดูเวลาแป๊บนะ ห้าทุ่มนะ ห้าทุ่มฟ้า ปั๊บ อือหือ เดี๋ยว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  กูคุ้มไปไหนเนี่ย เดี๋ยว โหชิบหาย ปั๊บ ไอ้ยา จุบ ชิชิ ปาลับ อืม โซโซ สุดไฮโซครับ ตัวสุดท้ายว่า อะจ๊ะ อือหือ ต้องบอกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ดีใจชิบหาย เย็ดแม่ ขอโทษที่ใช้คำหยาบอะ เรามาดูตัวล่าสุดอะ เย็ด เย็ด นี่ฮะ คือตัวล่าสุดที่ผมได้ฮะ โอ้โห สุดๆฮะ ป๊าบ ขอ capture ฮะ นี่ เป็นไงฮะ โหดไหมล่ะ โหดไหมล่ะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มใหม่ฮะในเดือนหน้า เจอกันนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู ฝากมาดูด้วยฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน